ซื้อ Notebook ใหม่ต้องเป็น AI PC ไหม
สำหรับการมาของ AI PC นะครับ บอกเลยว่าเป็นกระแสมาก ๆ เลย แต่ว่าเราเองเนี่ยจะเลือกใช้เป็น AI PC หรือเป็น Notebook ปกติเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่า AI PC คืออะไร ก็คือ Notebook ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผล ซี พี ยู นะครับ ที่มี เอ็น พี ยู Neural Processing Unit เนี่ยช่วยประมวลผลเกี่ยวกับ เอ ไอ แบบ on chip แบบในเครื่อง ในส่วนของตัว เอ็น พี ยู นะครับ ก็จะมีความแรงด้วย ถ้าเป็นความแรงแบบไม่เยอะมากนะครับ ระดับ สิบ กว่า TOPS เนี่ย ก็เรียกว่าเป็น AI PC แบบ gen แรกๆ แต่ถ้าเป็น Next Gen จะมีค่า TOPS มากกว่า สี่ TOPS ซึ่งก็จะผ่านเกณฑ์ในส่วนของ Copilot+ PC อีกด้วย ซึ่งเป็นเกณฑ์ของทาง Microsoft ทำให้รู้ว่า Notebook เครื่องนี้พร้อมที่จะใช้งานเกี่ยวกับฟีเจอร์ เอ ไอ ผ่านทางตัว Windows สิบเอ็ด ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ๆแน่นอนว่านะครับในการใช้งานของใครหลายคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าใช้งานเป็น Notebook ปกติ ไม่ได้ใช้งานเกี่ยวกับ เอ ไอ เลย ประมวลผลจะเป็น on chip หรือว่า on cloud เนี่ยยังไงก็ได้นะครับ แบบนี้เราเลือกซื้อเป็น Notebook ปกติได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครมีความตั้งใจว่าเรามีความต้องการจะประมวลผล เอ ไอ ในเครื่องทั้งจากตัว Windows เอง หรือว่าจากตัวซอฟต์แวร์เราเองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเลือกเป็นในกลุ่มของ AI PC ถ้าให้แนะนำนะครับก็ให้เลือกเป็น Copilot+ PC ไปเลย ซึ่งก็จะตอบโจทย์ได้หลากหลายมากกว่า